ครับเนาะโอ้วันนี้ก็หัวเราะโอ้ยนะครับ พี่น้องเอ้ยหัวเตอหัวเตินเด้อค่ะนะเออโอ้ยหัว ถือกใจคักเด้อถือกใจคักถือกใจแน่ค่ะดีใจเนาะ อืม เมื่อได้เขาเขาโดนคดีนะ นะอืมเขาเสียค่าปรับซื่อๆอีนางนะ ภาษาคดีการพนันเนาะเสียค่าปรับแล้วก็เมื่อเฮือนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ในความคิดเขาคงไม่อุทงอุทธรณ์ต่อนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมเขาไม่อุทงอุทธรณ์ต่อนะพี่น้อง เอฟ ซี เสียครับผงค่าปรับแล้วก็ไปรายงานตัวรอลงอาญา <coughs> รอลงอาญาแม่นบ่ล่ะ <coughs> จะไปอุทงอุทธรณ์ก็ยากดอกพี่น้อง เอฟ ซี เสียเวลาเวลาเนาะเสียค่าปงค่าปรับไปแล้วก็แล้วจบ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮือนอยู่ซ่านบี <coughs> ใช่ไหมล่ะ เออกฎหมายก็คือกฎหมายผิดก็ว่าไปตามผิดเขาก็อ่านตามกฎหมายล่ะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะเพราะเฮาบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นนะครับเนาะผิดก็ตามผิดนะ อ่าเราก็ว่าไปตามผิดนะ นะครับ พี่น้องเนาะเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแต่อีนี่ออกมาหัวเราะชอบใจครับผมอ่าคนละกรรมคนละเวรเพิ่นว่าอ่าเอ้า มึงกับเวรของมึงกรรมของมึงนะแฮ่งหนักแหละบัดนี้อีป้าสงวน นะ <coughs> อ่ามึงอย่าว่าเว้าอีป่าสงวนอีบริษัทสองแห่งนะ อืม เอาตัวเองให้มันรอดก่อนนะนะไผนักบัดนี้ บุกรุกป่าสงวนนะอีเวนนะ อ่า มึงบุกรุกป่าสงวนนั้นมึงมึงหนักนะมึงนะ อ่า กูบอกมึงไว้เลยนะ โทษ การบุกรุกป่าสงวนเนี่ยไม่มีไม่มีอภัยนะ ไม่มีการลดโทษนะ เขาจะคิดว่ามึงเป็นนายทุนแล้วนะทีนี้น่ะนะมึงกว้านซื้อหมดเลยนะทีนี้นะ <coughs> นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> คิดว่าศาลก็จะโง่บ่ อ่า คิดว่าอัน <coughs> จะให้ที่ดินกันเฉยๆบ่มันไม่ใช่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> คิดว่าเขาสิโง่โอ้ย เป็นญาติส่วนไหนกันคะเออครับเขาถามเปิ้นมานี่อืม ยังบ่ฮู้จักดูเป็นญาติส่วนใดกันเขางงเลยบัดนี้ <laughs> เขาทั้งหัวเราะอ๋อสรุปว่าเขาเป็นหมอดูติเขาว่างงหัวเราะเลยบัดนี้ โอ้คิดว่าเขาโง่ไงเขาจะไปตบตาจะไปหลอกเขาได้เออศาลแห่งเก่งก็สู ปัญญาพวกมึงแค่นี้น่ะนะ อ่าปัญญามึงแค่นี้ <laughs> คิดจะไปหลอกเขาได้ โออีเวน นะครับ แต่ละตัวปัญญาทำหางอึ้งนี่ <laughs> เออคดีป่าสงวนนี่มันหนักนะอ่ามันหนักนะนะครับเนาะเออนะ มันหนักนะไม่มีอภัยเลยนะ นะ ถ้าบุกรุกขนาดนั้นน่ะนะนะ แล้วก็มีภาพไปเปลี่ยนแปลงสภาพดินเปลี่ยนแปลงนั่นนี่นะมีรอยรถ เอ่อเข้าไปขุดแบบนั้นแบบนี้นะว้ายบันเทิงนะกูเสียวสันหลังแทนเลยกู นะ อ่าขนาดที่ไม่ถึงงานก็จะหกปีสี่เดือนนู่นนะ นะ อืมทำไมนะครับเนาะคดีอ่าคดีป่าไม้ทำไมเขามีบทลงโทษแรง เพราะไม่อยากให้คนกระทำความผิดไม่อยากให้คนตัดไม้ทำลายป่าไม่อยากให้คนบุกรุกป่าสงวนไง <coughs> นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แล้วแปลงนั้นก็ตรวจยึดไปแล้วนะครับมีการปักป้ายบริษัทไปแล้วนะครับแต่แปลงนี้ก็กำลังนะครับจะมีการมาติดป้าย ตามมาติดๆนะครับสาขาที่สองนะแห่งที่สองนะพี่น้อง เอฟ ซี ลองมึงแล้วครับบัดนี้แล้วคนที่เข้าไปทำประโยชน์ได้บัดนี้อ่าผิดนะ สิว่าไปเซาไปสู้กันบ่ได้เด้อนะครับนะบ่มีสิทธิ์เด้อสิไปเซาอันบ่ได้ มีความผิดเข้าใจบ่ฟังนะบ่หูนะบักห่ามึง นะ <laughs> มึงฟังอยู่บอกกูเว้าเนี่ยนะฮะ อ่าไม่ผิดนะฮะนะไม่ผิดนะฮะ <laughs> บ่ผิดเทคแล้วครับพี่น้องไม่ผิดเทคแล้วครับไม่ไม่ผิดเทคแล้ว <laughs> อ่านะหัวเราะทีหลังมันดังกว่าอยู่แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี มันหนักกว่ากันอยู่แล้วนะ <laughs> จะมีสาขาสาสาขาสามไหมมี <coughs> มีแน่นอนถ้าไม่หุบปากนะครับ <laughs> อ่านะถ้าไม่หุบปากมีแน่นอนนะ <coughs> นะครับนะ อ่าอันนี้นะครับผมว่าหนักพอสมควรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แล้วแต่ดุลพินิจของศาลนะครับนะอืม คุณจะว่ายังไงก็แล้วแต่คุณนะในแปลงนี้คุณไม่อยากให้ปากคำก็แล้วแต่หัวปอดมึงนะ อ่ามันไม่ใช่เรื่องดีนะมึงไม่ให้ปากคำกับเจ้าพนักงานนะเขายิ่งดีเขายิ่งไม่ได้เขียนเยอะ อ่าคือความโง่ไงนักกฎหมายโง่จะพาลูกความเข้าตารางก็เพราะแบบนี้ไงครับ <laughs> อ่ามันจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ให้การนะครับอ่ากับเจ้าหน้าที่ <coughs> เขาก็แห้งคักแล้วเนาะ เขาก็แห้งคักเลยส่งของเขาให้อัยการบัดนี้ตัวเองบ่มีบัดนี้ <coughs> มันไม่ได้ใช่เรื่องที่ฉลาดนะเป็นเรื่องที่โง่นั่นนะ เพราะให้เขาให้สิทธิ์คุณแล้วแต่คุณไม่ให้การใดๆทั้งสิ้นบัดนี้เอา เด็กเขาแล้วครับพี่พ่อ <laughs> แล้วศาลท่านว่าจะว่ายังไงครับทีนี้ มันจะไปพูดยังไงที่ศาลนี่ เมื่อเขานัดพร้อมเมื่อเขาสืบบัดนี้บ่มีหาอย่างบัดนี้โอ๊ย นั่นแหละคือความปึกของมึงนะขนาดกูไม่ใช่นักกฎหมายนี่กูยังรู้เลยนะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเท่าไหร่สิ่งที่มึงทำนี่ นะ ในเมื่อเขาจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว คุณมีอะไรก็พูดมา บ่มีห้าหยังบัดนี้ เขียนอยู่สามบรรทัด <laughs> บัดนี้ขึ้นไปก็จบพี่แล้วครับ <coughs> นะครับนะ ป่าสงวนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เป็นทรัพย์สินของรัฐของหลวงนะครับ ของคนทั่วโลกทั่วประเทศนะ เอ่อ ของคนไทยทั้งประเทศนี่แหละนะ อืม นะครับนะ สิไปสู้กับรัฐกับหลวงเบิ่งเถอะแล้วอีพ่อนะครับ <laughs> ลองดูเลยครับ <laughs> ลองดูครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า การที่เข้าไปทำประโยชน์คือการอะไรครับนะ บ่ได้แม่นการบุกรุกเพิ่นว่าครับนะ อ่า การเข้าไปกำจัดวัชพืช กำ กำจัดวัชพืชโคตรพ่อโคตรแม่มึงติ อ่า โอ้ย เอาขึ้นหมดเหง้าเนาะ เอาขึ้นหมดต้นเนาะ <laughs> โอ้ย พูดไปกูอยากจะหัวเราะ เออ ไม่ผิดครับ เสื้อผมครับ เสื้อผมครับ นั่น เสื้อเต็กเขาแล้วครับอีพ่อ บ่พอมื้อแลงครับบัดนี้ โอ้ โคตรเซ็งนะ โคตรเซ็ง เอา บ่คือว่าบ่ผิด มันจะไปเซ็งหาสิแตกหยัง ฮะ มึงว่าบ่ผิด มึงจะไปเซ็งหาสิแตก โคตรเซ็งนะ โคตรเซ็งนะ ตกมื้อแลงมา อ่า อี อียานสิฝรั่งนี่บัดนี้ เออ เขาดำเนินคดีแล้วนะคะ เขา เขาเม่นเข้าไปครับ เขาเม่นเข้าไป ฮะ ว่ายังไงคะ เม้นเข้ามาใหม่สิคะ งงครับ เอ่อ งงหึง หึงปิงนึง หึงปิงนึงเลยแหละครับ <laughs> ยังงงอยู่เนาะ ปานไก่ถือค้อน ปานไก่ถือค้อนยังเสลอมัดอยู่กับบัดนี้ อะไรนะ พูดใหม่ เม้นมาใหม่สิคะ เขาแจ้งความดำเนินคดีนะ <coughs> เพิ่นยังฝอยอยู่ว่าบ่ผิด บ่ผิด <laughs> ยังฝอยอยู่ว่าบ่ผิด บ่ผิด ว่าเต็กเขาแล้ว เต็กเขาแล้วอีพ่อนะครับเนาะ ก็ไปแจ้งความดำเนิน แจ้งความ แจ้งความขอโทษด้วยตัวของเขาเองบัดนี้ อืม แล้วบัดนี้สิมาแปลงที่สองอีกเด้อค่ะเด้อบัดนี้ <laughs> อ้าว นะครับเนาะ ป่าสงวนทั้งหมดเด้อค่ะ มึงสิเป็นเจ้าแม่ป่าสงวนเลยบ่อีห่ามึง มึงสิครองโลกเลยติ <laughs> มันจะครองหมด แล้วเขาจะดูมึงว่ามึงเป็นระดับนายทุนแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ นะ มันจะมองต่างกันเลยนะทีนี้นะ อืม นะครับนะ ศาลเขาไม่ได้โง่ เขาไม่ได้ปึกขนาดนั้นนะ เออ เข้าใจไหมล่ะ นะ เห็นไหมครับพี่น้อง รอดูนะครับ รอดู แต่บ่เชื่อความกูนี่ กูจะหัวตายบัดเลย <laughs> ถ้าเบิ่งเลยเด้อครับเด้อบัดนี้นะ ถ้าเบิ่ง อืม รอดู <coughs> อ่า ตามมาแน่นอนล่ะครับนะ